สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาเจอกันในช่องหวยเด็ดสูตรคำนวณนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันในวันศุกร์นะครับผมที่8นะครับผม พฤษภาคมนะครับวันนี้ก็มีสูตรวิ่ง10หน่วยบนนะครับผมฮานอยธรรมดานะครับมาฝากไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับผมก่อนจะไปดูสูตรคำนวณนะครับผมก็ย้อนดูเมื่อวานนี้เนาะผลที่เราลงไว้นะครับฮานอยธรรมดานะครับผมรอบ 18.30 หรือรอบ 18.15 นั่นเองนะครับผม ที่เราเน้นล่างไว้นะครับ6กับ4ฟัน4ไว้นะครับผม ตัวที่ฟันมันก็ออกเนาะเพราะว่ามันออก 44 นะครับผมถึงแม้ เลขชุดของเรามันจะไม่เข้าเนาะเพราะว่ามันออกเบิ้ลนะครับแต่อย่างน้อยตัวที่ฟันมันก็ยังมานะครับผมแต่ว่าพวกนี้มันก็ไปเข้าบนนะครับ82ไปออก382นะครับ ก็ถือว่าชุดของเราก็รอดูวันนี้นะครับผมวันนี้เราจะได้ตัวไหนนะครับ นะครับ ก่อนจะไปดูนะครับผม ชุดเด่นล่างนะครับก็มาดูสูตรนี้กันก่อนนะครับผมสูตรนี้มัน เป็นสูตร10หน่วยบนนะครับผมฮานอยธรรมดาก็คือฮานอยปกตินั่นเองนะครับ วิธีการคำนวณก็ไม่ยากนะครับสูตรนี้นะครับคำนวณง่ายๆนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับหลัก10หลักหน่วย3หลักนี่เลยเนาะ110หน่วย เอาทั้ง3ตัวนี้นะครับบวกกันนะครับ1บวก6บวก6นี่นะครับผมนี่เดี๋ยวผมแป๊บนึงเนาะ ก็ได้1บวก6บวก6นะครับ แล้วจะต้องบวก6คงที่นะครับ นี่ครับ บวก6คงที่อีกครั้งนะครับ ผมใส่คงที่ก็ได้เนาะ3 6 18นะครับ3 6 18บวก1 19นะครับนี่ได้19ใส่เลข9ตัวแรกนะครับ บวกเพิ่มไปอีก3แต้มนะครับบวกเพิ่มอีก3 9 3ก็เป็น12นะครับก็จะได้ตัวเด่นคือ9กับ2 2ตัวนี้นะครับที่จะมา10หน่วยในงวดถัดไปนะครับ งวดถัดมามันออก6 3 2นะครับตัวที่เข้าก็คือเลข2เลขนี้นะครับ อาจจะไม่ชัดนิดนึง นี่3 2นะครับ งวดถัดมาก็นำหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยบวกกันนะครับ6บวก3บวก2 6บวก3บวก2ตัวสุดท้ายบวก6คงที่นะครับ6คงที่6 3ก็เป็น9 9 10 11 11บวก6ก็เป็น17นะครับ ประมาณ17เนาะก็จะใส่เลข7นะครับ สูตรนี้นะครับผมบวกเพิ่มไปอีก3แต้มนะครับก็คือเลข10ก็ได้0นะครับ ได้7กับ0งวดถัดมามันออก2 4 7นะครับ ตัวที่เข้าก็คือเลข7เลขนี้นะครับนี่4 7นะครับ เข้าหลักหน่วย นะครับ งวดถัดมาก็นำหลักร้อยหลัก10หลักหน่วย2บวก4 2บวก4บวก7บวก6คงที่นะครับ 2บวก4เป็น6นะครับ6บวก7 13 13บวก6 19นะครับ ใส่เลข9ตัวแรกบวกเพิ่มไปอีก3ก็เป็น12ก็ได้2 9กับ2นะครับ งวดถัดมามันออก662นะครับ662ตัวที่เข้า10หน่วยก็คือเลข2ตัวนี้นะครับมันออก62นี่นะครับก็ถือว่าถูกต้องนะครับ งวดถัดมาก็นำหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยบวกกันนะครับ6บวก6บวก2บวก6คงที่นะครับตัวสุดท้าย3 6 18นะครับ18บวก อีก2ก็เป็น20นะครับ นี่ครับ ก็ใส่เลข0ตัวแรกบวกเพิ่มไปอีก3ก็เป็น3นะครับ งวดนี้นะครับผมสูตรเนี่ยนะครับ3 6 18 18 19 20ได้0ได้3งวดนี้มันออก872นะครับมีงวดนี้ที่หลุดไป1งวดนะครับ นี่ผมตามมาอยู่เนาะงวดนี้หลุดไป1งวดนะครับ งวดนี้มันออก872งวดถัดมาก็นำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ8บวก7บวก2บวก6คงที่นะครับ สูตรมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะบางสูตรนี้ถ้ามันหลุดแล้วผมก็จะทิ้งไปเลยนะครับแต่มันสูตรที่มันกลับเข้ามาเดินผมก็จะยังใช้ต่อ8บวก7บวก2 8 7 15 15 16 17 17บวก6 23 23ก็ได้3บวกเพิ่มไปอีก3ก็เป็น6นะครับ ก็ได้3กับ6งวดนี้มันออก336นะครับ นี่มันเข้าทั้งหลัก10เข้าทั้งหลักหน่วยนะครับ36หลังจากที่หลุดไป1งวดนะครับมันก็กลับเข้ามา2ตัวเลยนะครับ งวดถัดมาก็3 3 6นะครับ3บวก3บวก6บวก6คงที่นะครับ3 3ก็6นะครับ3 6 18นะครับ ได้18ใส่เลข8ตัวแรกบวกเพิ่มไป3ก็เป็น11ได้8กับ1นะครับแล้วก็งวดล่าสุดออก382นะครับ นี่82ตัวที่เข้าหลัก10ก็คือเลข8นะครับ หลุดไปงวดเดียวก็กลับเข้ามาเข้า2งวดติดนะครับมาดูงวดที่เราจะไว้เป็นแนวทางคือในงวดวันนี้นะครับผม หลักร้อย3บวกหลัก10เลข8บวกหลักหน่วยเลข2บวก6คงที่ตัวสุดท้ายนะครับ3เอางี้กันนะ2บวก8เป็น10 10 16 18 19นะครับ16 17 18 19ได้19นะครับ ก็ใส่เลข9ตัวแรกนะครับก็บวกเพิ่มไปอีก3ก็เป็น12นี่นะครับ ได้ตัวเด่นคือ9กับ2อย่างเมื่อกี้นะที่ผมบอกไว้ว่างวดนี้เลขที่ผมไม่น่าไว้ใจก็คือเลข2นะครับ ก็มันคือเมื่อกี้ในชุดเด่นล่างผมเด่นเอาไว้ให้แล้ว ถ้าใครได้ดูเมื่อกี้ในช่อง64นะครับเมื่อกี้ผมลงช่อง64อยู่เนาะ ฮานอยธรรมดาวันนี้นะครับรอบ 18.15 นะครับเด่นล่างนะครับก็คือ 97 นะครับ ฟัน 7 นะครับ ชุดนี้เป็น 9 ชุดที่ลงไว้ให้นะครับก็มาจากสูตรที่เราเข้าในวันก่อนเนาะ ผมให้ดูย้อนหลังนิดนึงนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับผมมันเข้า 44 เนาะแต่ว่าจับชุดมาแล้วนะครับมันก็มีอยู่ในนี้หมดเนาะเมื่อวานนี้เดี๋ยวขอดูย้อนดูรอยนิดนึง678 กับ 124 นะครับมันจับออกมาแล้วมันก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ82 ไปเข้าบนนะครับชุดฟันก็คือฟัน 4 ของเมื่อวานเนาะนี่ผมคิดมาใหม่วันนี้นะครับ ขอข้าม ชุดนี้ชุด 92 เนาะ ชุดที่คิด วันนี้นะครับผมมันคิดได้1 2 3 กับ 6 7 9 นะครับ1 2 3 6 7 9 จับชุดมาแล้วมันก็จะได้ 9 ชุดนี้นะครับ 1 6 1 7 1 9 2 6 2 7 2 9 3 9 3 6 3 7 นะครับผมจะเน้น 9 กับ 7 นะครับแต่ฟันไว้เลข 7 คือเลข 9 นี่ก็เป็นตัวที่ผมชอบอย่างที่ผมบอกเนาะมันก็มีโอกาสมาได้เหมือนกัน เลข 2 มันก็มีนะมี 2 7 2 9 นะครับ เลขที่ผมคาดว่ามันน่าจะมาแล้วก็คือเลข 2 นี่อีกตัวหนึ่งนะครับวันก่อน 3 ก็ออก 3 3 6 8 ก็ออก 3 8 2 ออกบนไป 2 งวดวันนี้ 2 เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่ อาจจะมาบนหรืออาจจะมาล่างนะครับเลข 2 นะครับ เนี่ยหลัก 10 ล่างนะครับหลัก 10 ล่าง 3 4 6 งวดนี้นะครับสูตรนี้ผมคำนวณมาได้ประมาณ 5-6 งวดแล้วยังเข้าเดินเข้าดีนะครับงวดที่ผ่านมามันได้ 4 นะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะออกหลัก 10 นะมันก็ออกหลัก 10 เหมือนเดิมได้ 1 2 4 งวดก่อนเนาะ1 2 4 เลข 4 มันเข้าหลัก 10 ล่างนะครับงวดนี้มันได้ 3 4 6ท่านผู้ชมก็ลองดูเนาะถ้ามี 3 4 6 ในนี้ มันมีแค่เลข 3 นะ <laughs> ครับมันจะมี 3 9 3 7 นะครับ3 6 อีกตัวหนึ่งถ้าใครชอบนะครับ แต่จะเป็นตัวไหนนะแต่ตัวที่ผมฟันไว้คือ 9 กับ 7 นะครับไม่ 39 ก็ 37 นี่แหละนะ ถ้าสูตรหลัก 10 ล่างมันมานะครับผมถ้าสูตรหลัก 10 ล่างมา หรือใครจะชอบ 6 9 6 7 ก็ได้นะครับเอาหลัก 10 ที่เป็นเลข 6 ตรงนี้นะครับ 6 9 6 7 ก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ให้เป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะรอลุ้นเย็นนี้นะครับ ก็ขอให้มันเข้าเป้าก็แล้วกันตัวเลขนะครับจะเข้าวันที่ 5 หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะครับวันที่5เนี่ยก็ลุ้นยากอยู่เหมือนกันนะครับเข้ามา 4 วันรวดนะครับวันนี้วันที่ 5 ก็รอลุ้นในช่วงเย็นนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครจะซื้อดักบนไว้บ้างก็ได้นะครับเพราะว่าเลขบนกับเลขล่างเนี่ยตัวเลขคล้ายๆกันอย่างที่ผมบอกว่าเลข2เนี่ยมันมีโอกาสมาบนนะครับคือมันมาบนใน2งวดแล้วนะครับ เลข2วันนี้โอกาสที่มันจะออกข้างบนอีกก็มีนะครับเพราะว่าสูตรที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้เนาะ มันก็มีเลขบนนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรล่าง อันนี้เป็นสูตรบนวันนี้เนาะ10 หน่วยนะครับ นี่ครับมี9มี2ติดซึ่งในนี้มันก็มีนะสูตรที่มี2มี9ใช่ไหมครับ มีทั้ง2มีทั้ง9นะครับ39ก็มีโอกาสออกบนได้เหมือนกันนะครับผมดังนั้นก็ลองดักบนล่างไว้ก็แล้วเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาสถิติมันออกบนออกล่างมา หลายงวดอยู่นะครับ ยังไงก็เบาๆเอาไว้ก็แล้วกันเนาะวันที่5ก็อาจจะยากพอสมควรนะครับที่มันจะเข้า5วันรวดนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็น่าลุ้นนะครับวันนี้เนาะ อันนี้เป็นสูตรบนนะครับ10 หน่วย9กับ2นะครับจะออกตัวไหนก็รอดู ตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะว่ามันจะออกตัวไหนนะครับรอดูผลสลากตอนเย็นเนาะ จะเข้า9หรือจะเข้า2นะครับ ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผมสูตรมันก็มีเยอะเนาะเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับ ก็เย็นนี้ก็รอลุ้น ธรรมดาก็แล้วกันนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะมันน่าจะตัวเลขก็จะคล้ายๆกันนะจากเมื่อวานนี้ฮานอยธรรมดามันก็ไปเข้าฮานอยพิเศษเหมือนกันนะครับ ฮานอยพิเศษมันก็ไปเข้านะครับ ฮานอยพิเศษนี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะ62เนาะเมื่อวานนี้ ฮานอยพิเศษเนี่ยมันจะเข้าฮานอยพิเศษด้วยนะครับฮานอยพิเศษนี่1162หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมขอเปิดย้อนดูนิดนึง ใช่ละฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้มันออก162เนาะอันนี้ก็ไปเข้าฮานอยพิเศษอันนี้ก็เข้าฮานอยปกติ382เมื่อวานนี้เข้า3เข้า2 3นอยเลยนะครับ VIP ต่างหากนะครับ วันนี้จะเป็นตัวไหนก็รอดูนะครับผม ก็ไม่อยากให้เยอะเนาะให้เยอะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเยอะไปอีกโอ้ประมาณแค่นี้พอนะครับวันนี้ คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ สูตรมันมีเยอะจะเข้าสูตรไหนก็รอดูในเย็นนี้นะครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ